สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่เป็นการไฟหรือเป็นการหากันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะมาหา stickman เหลือเป็นตัวกลางปลาแบบนี้นะคะฮ่าแล้วก็มี 96 ตัวด้วยกันอัน นะคะ ซึ่งทุกคนอาจงงนะคะว่าทำไมตัวนี้เก็บไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเก็บ เอ้ยไม่ใช่ดิ เราต้องมาโดนที่หวาบนะคะให้ได้ 3 อัน เขามีเท่าไหร่1 2 3 4 5 5 อันนะคะ ถ้ารวมแบบนี้ก็เป็น 6 นั่นเอง ทุกคนจะบอกว่าแต่ละที่ก็น่ากลัวนะ แต่มี snow ด้วยเป็น snowman นะ เราจะ warp ไปกันค่ะ snow นี่ ฮึบ ชึบนี่นะคะทุกคนโอ้โห อันนี้ยังไม่ได้มาหาสักตัวหาเจอแล้วแบบตัวที่มันโดนแช่แข็งโอ้ยเอียงเด้งมากะ <laughs> นี่ทุกคนเข้ามาในบ้านกันนะคะ เฮ้ย <laughs> เหมือนเป็นซานตาคลอส stickman นะคะทุกคนไม่อยากไปลุยมาดูก่อนนะคะ มันมี jump scare หรือเปล่าเราจะดูตามรูปเอานะคะอุ้ยน่ากลัวจุงแต่มันก็ตลกอีกแบบเฮ้ยได้ 100K ดูมาดูกันอุ้ยเอ้ยมัมมี่ค่ะ อันนี้ครอบครัวเรายังไม่ได้อุ้ยแบบราชาก็มี โอ้โหต้นไม้ก็มีอะแอบเนียนะตัวคนตัวเนี้ยโอ้ยดูดีดูดี โอ้โหมีแบบ มันไม่ได้ หลอกเราหรอกแต่เราไม่เห็นหน้าตามันนะคะอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรอ๋อมันบอกเฉยๆนะคะ มันเป็นแบบ stickman งงอันนี้เป็นแบบระเบิดนะคะ แล้วก็แบบสมบัติก็มีนะอุ้ย อุ้ย เฮ้ยตลกอะทุกคนดูดูดูพวกนี้ อุ้ยหน้าแบบนี้มันชอบมาทุกคนตลกดีนะ อันนี้แบบมันเลอะอะไรสักอย่างนะทุกคน dish เหมือนเป็นอะไรสักอย่าง dish อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวไม่ถูกอันนี้ Devil Stickman หรือเป็นนางมาร Stickman เองนะคะทุกคนอุ้ย อุ้ยโอ้โหน่ากลัวแท้ โอ้โหอันนี้แบบ ใบไปเลยนะคะ โอ้โหมีแบบประตูมิติมีหลายแบบนะทุกคน โอ้ stickman นักกล้ามก็มีนะตอนนี้เจอหาตัวเลยทุกคนนะเพื่อเรียกเกเบ ดูเลยทุกคนนะ เฮ้ย อันเนี้ยที่จริงเห็นแต่แรกแล้วเป็นเอาเก็บบ่ได้ที่ละ นี่อะไรอ่ะ คืออะไร งงแท้ โอ้โห นี่นั่นไงเจอแล้ว อุ้ยมันอยู่ทางไหนนะ เฮ้ยเพื่อนลงมาทำไม เดี๋ยวนะมันอยู่ทางนู้นนะคะ มันอยู่ฝั่งไหนไม่รู้แต่ขอ reset นะคะ warp ไปที่ที่เดิมไม่ได้ reset หรอกแบบ วาด warp นะคะนี่ อ๋อนึกว่าเป็นบันไดเหมือนไอ้เจ้านั้นอีกทุกคนนี่อุ้ยดอกเหรออุ้ยน่ารักหรือว่าหมานั่นเองนะคะ มีเก็บบ่ได้อีกแล้ว วูฟวูฟอ๋อวูฟวูฟเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ทุกคนซื้อเจอตัววูฟวูฟวูฟนะคะนี่ที่ stickman มันได้ 1K หรือว่า 1,000 นั่นเองแล้วก็ stickman ตัวนี้นะคะได้เท่าไหร่ได้ 10,000 นะคะหรือว่า 10K แล้วก็ stickman ตัวนี้ได้ 100K นะคะแล้วก็นี่เลย นี่หนึ่งละไม่ใช่10,000วุฒผิดทุกคนจะ1 ล้านอะไรเล่า เฮ้ยอะไรอะมีกล่องด้วย ไปกันทุกคนอุ้ยกดผิด เฮ้ยอ๋อไม่ใช่กล่องดูผิดทุกคน จึ๊บตกไปเลยแล้วมันก็เป็นเสียงฟ้าผ่าที่ทุกคนเนี่ย อุ้ยดูเขาบอกเหมือนกับว่าห้ามเข้าไปนะมันอันตรายนะอะไรอย่างนี้นะคะนี่สโนว์เพื่อนก็จะว้าไปนู่นเลย นะคะเฮ้ยอะไรจุดแดงๆอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไร อ๋อเลขหนึ่ง เหมือนต้องเป็นรหัสแน่เลยทุกคน หนึ่งเจอตัวหนึ่งแล้วนะคะหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยจำทีหลัง อุ้ยมันนอนอัปเดตเลย stickman ตัวนี้นี่ โอ้โห ฮึบฮึบหุย เฮ้ยนี้ เอ้ยไม่ใช่ water stickman นะใช่ไหม อ๋อเป็นเขาวงกตที่ไม่น่าจะมีอะไรแต่ก็มีค่ะ คือมันสับสนทุกคนนี่นะคะก็เดินมามั่วตัวนะ ทุกคนแล้วก็ตานอีกแล้วค่ะอุ้ยตกใจตกใจ อึบ อึบอึบ ชึบโอ้โหไม่มีอะไรเลยเพื่อนเรา reset ไปแล้วนะคะคนที่มากับเรา งั้นเราก็ขอกลับด้วยจี เฮ้ยกลัวอ้าวเมาส์เมาส์ได้แล้วทุกคน ถึงเวลาอ่ะโอ้ย 2.5 พันไลค์เลยนะคะสำหรับแบบนี้ ทุกคนเฮ้ย ครู โท ชีตแปลว่าอะไรอ่ะทุกคน มันเป็นร้านขายของนะคะอุ๊ยเอ้ยอะไรอ่ะ นี่เจ้าขวานเอ้ยใช่ดิเออขวาน เมื่อกี้เสียงตุ๊บปุ๊บนะคะถ้าใครได้ยินก็นั่นแหละค่ะอุ้ย เฮ้ยเอ้ยมันตามเรา มันตามเราอุ้ย ไหนแอบไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ้าอยู่ใต้โต๊ะเหรอ <laughs> อุ้ย stickman แอบใต้โต๊ะคือเนียนมากทุกคน แล้วก็เนี่ยทุกคนเรามีขวานตามติดตัวมานะทุกคนเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะทุกคนนะตอนนี้เราก็ไปดีกว่าทุกคนนะ นี่เลยทุกคนขึ้นไปเสร็จ โอ้โหจะมีอะไร stickman อ่ะ มันเป็นอะไรสักอย่างไม่เป็นไรทุกคนไปเอา stickman อันนั้นดีกว่าเออ ตกกระจายหมดเลย เฮ้ยมันกระโดดยังไง คือยังไงอะ เพื่อนเพื่อนมันไม่ได้มันไม่ได้ ฮะ ฟินดิ ห้า yellow อะไรอะคืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยหรือมันไล่ไป เขาหมายถึงว่าเราต้องคอยสีเหลืองๆมาก่อน อย่างนี้นะคะเติร์ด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 เอาไปหนุ่ยอะ ดูหนุ่ยนั่นไงทุกคนทันเบอร์นะทันเบอร์นี้เอาดูผิดเหรอ เอาไว้ทุกคน เราจะไป เออ ตกทุกคน ฟ้าผ่าเลยเอ้ยทุกคน เออดูผิดอีกแล้วอ่ะชอบดูผิดอ่ะ เฮ้ยทุกคนค้างแต่ตัวนั้นนะ มันต้องมีทางสิ โอ้โหหนหวยเร็วเด้อ ฮะไปดีกว่า มาตรงนี้กันดีกว่าทุกคนนี่ ชึ นี่คนตกปลาเอาตัวอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เหมือนอ่านว่าเดสอะไรสักอย่างเลย นะเอาลงไปไม่ได้แล้วก็ เหมือนเห็นคนตก นะคะไม่ใช่ดีทุกคนเป็นโจรสลัดนะคะเราจะต้องลงไปนั่นเองซึ่งลงไปยังไงไม่รู้เลย เฮ้ย เอ้ยปรับตัวเล็กหรอ ฟิก อะไรอะ เหมือนกับว่า ยังไงอะ บอกว่าถูกอะทุกคนคือมันอยู่ในนี้ยากมากเลย ทุกคน หุย ดีมามีสไลเดอร์ด้วยงั้นเราไป snow กัน ชื่อ snow มันไม่ได้อ่านว่า snow ทุกคนมันอ่านว่า snow นะคะ ทึบทึบนี่ทุกคน อุ้ยมีถ้ำอะไรด้วย เอ๊ะเรื่องไอ้เจ้าขวานมันก็ตามเรามาติดๆเลยนะทุกคน นี่ทึบ เฮ้ยอะไรอ่ะ you can อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรตัวเมื่อกี้ตัวอะไร สามารถแอบส่องได้นะทุกคนเนี่ย แล้วเพื่อนเราเข้าไปยังไงมันต้องมีทางดิ เอ๊บเอ๊บ อุ้ยโอ้โหลื่นมากทุกคน โอ้โหทำไมเพื่อนมีไฟอ่ะเพื่อนได้ตัวอะไรอ่ะ เห็นแวบๆเหมือนตัวเนี้ย อุ๊ยกดผิด น่าจะเป็นตัว เดี๋ยวนะทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ คือจะให้ดูว่า เมื่อกี้ เห็นตัวนี้ นี่นะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น water ไม่ใช่ water หรือว่าน้ำนะคะ เราต้องส่องเหรอ เฮ้ยแล้วเราจะเอายังไงทุกคนเอาดีๆด้วยล่ะ โอ้โหตก สไลเดอร์อยู่ตรงนู้นโอเค ลงทุนไปกัน อุ้ยนี่ไงเป็นเอบบันได นี่นะคะ ทึบ ทึบอ้อ ทึบ ทึบอุ้ยนี่ไงเฮ้ยเขามีทางขึ้นให้แบบ อย่างดีเลยทุกคนเนี่ยอึ๊บ ทึบใคร ที่ บางอันนะคะ ขี้เกียจกระโดดก็มาเตะได้นะทุกคนเนี่ย นี่ทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะ เอ้าคืออะไรทำไมไต่ไม่ได้เป็นอีหยังคือไต่บ่ได้ เอ๊ะทุกคนแล้วเราจะไปต่ออย่างไร แต่มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะ อีเจ้าขวานอีเจ้าขวานอยู่ไหนอ่ะขวาน ขวานก็ไปเอบเราเหลือเกิน จะไปยังไงเนี่ยเราจะไปยังไงเพื่อนเพื่อนมานี่หน่อยดิ มันต้องลดความเร็วอุ๊ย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  double jump หรือเปล่าทุกคนหรือว่ากระโดดสองรอบอะ เฮ้ย กระโดดตรงไหนเนาะนี่ เพื่อนกระโดดตรงไหนทุกคน เฮ้ยอยู่ดีๆเพื่อนก็ขึ้นไปได้เลยอะ เว้ยแล้วก็ข้างบนมี stickman นะคะ นั่งพิงอยู่ โอ้ยท้อแล้วไม่เอาแล้ว อันนี้คืออะไรอะ โดนได้ปะโดนได้นะคะแล้วเขามีไว้ให้ทำไม โอ้ยท้ออ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ เอ๊ะ แอบเพื่อนนะคะเหมือนกับว่าแอบเล่นๆนะทุกคนแต่คือตอนนี้ท้อมากเลยขึ้นไปไม่ได้โอ้โห ท้อสุดๆไม่เป็นอะไรอุ๊ย อุ๊ยเจอกระดูกหมาทุกคนเห็นหรือเปล่าคะเอาไปให้ฟูฟูหรือเปล่า อยู่ข้างหลังซานต้านะคะนี่ เจอแล้วกระดูกหมาเก็บได้ อ๋อต้องเก็บกระดูกหมาสำหรับแอนดี้เกนนะทุกคน เอาไปให้ฟูฟูหรือเปล่าทุกคนจำฟูฟูได้หรือเปล่าคะอุ๊ยอะไรอะ แกแปลกแล้วนะแกแปลกแล้วนะแกคือตัวอีหยัง แกคือตัวอะไร นี่ทุกคนเอาไปให้ตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ทึบนี่ teleport นะคะ ทึบพึบนี่เอาให้ฟุบฟุบตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ ไอ้เจ้าฟุบฟุบแกอยู่ไหนเนี่ยไอ้ฟุบฟุบดูคนมันไปไม่ได้ดู ฟุบฟุบอ๋อฟุบฟุบอยู่ไหนอะนั่นไง ตรงบ้านหมานะคะเอาเพื่อนอ๋อเพื่อนจะไปเอาวันนั้น นี่นะคะฟุบฟุบตรงเนี้ย ไม่ใช่วูฟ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 หรือเปล่ากระโดดให้วูฟวูฟหรือเปล่า โอ้ยดีมือไม่ขยับนะ อุ้ยนั่นไงเฮ้เฮ้เฮ้นี่เน่ฉันเห็นแกแล้วอย่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างหลังเห็นปะเนี่ย โอ้โห เพื่อนไร้กาจริงนะ เพื่อนอยู่นั่นแหละมันอยู่นั่นมันแอบเราอยู่ เอ้ยเอ้ยไต่บนหลังคาได้เพิ่งเห็นทุกคน ถือโอ้โห แล้วก็เจอที่อนาถกว่านี้ค่ะนี่ โนบแปลว่าอะไรอ่ะโนบ อุ้ยลิง <laughs> ลิงนะคะทุกคนเนี่ยปล่อย จะให้ตัวเองมันลงมาเพื่อนมันลงยังไงอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีวิธีลงดีทุกคน เมื่อกี้เพื่อนเขาลงกันเพียบเลย เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันจะหายไปเพื่อนอุ้ยหายทุกคน เพื่อนทำตัวแบบไหนอ่ะ นิ่งๆเหรอ หรือยังไงอ่ะ นี่หรือเปล่าไม่ใช่นะทุกคน เพื่อนลงไปแล้วก็ตายเหรอ ทุกคนอันนี้ NCP เหรอ อ๋อ NCP ไม่ใช่ น่าจะ NCP นะทุกคน มาดูเพื่อน เพื่อนดิ้งไว้ข้างบนทุกคนอ๋อ เดี๋ยวนะมันจะยังไงไม่เอาดีกว่าสับสนทุกคน มาตรงนี้กันดีกว่านี่อุ๊ยอุ๊ยเอ้ยข้างหลังมีอะไรปะเนี่ย โอ้เป็นการเอบกันและกันนะคะอุ๊ยอุ๊ยอะไร เห็นอันนี้กันไหมจ้าทุกคนนี่เก็บได้แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ไปยังไงเนี่ยทุกคน จมูกอีกแล้ว เฮ้ยนี่หรือเปล่า เนี่ยทุกคนฮึบทึบ แล้วก็ ฮึบทึบ ทึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทุกคน ชึบ มันต้องลดความเร็วหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวนะ เฮ้ยหายจนลืมแล้วมันชื่อว่าอะไรนะทุกคน ลืมนะ อึบ อึบอึบนี่เลยทุกคนกระโดดมาได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ปจ้าได้แล้วนะทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยอ๋อกิ่งไม้ไม่มีอะไรนะคะ จะบอกว่าแมปนี้มีคนเล่นเยอะมากเลยทุกคน เฮ้ยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ว่าแต่เราได้จุด teleport มากี่จุดแล้วอาจารย์ หนึ่งสองได้สองเอง เนี่ยทุกคนตกใจ แกล้งทุกคนเฉยๆ ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวและแองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆแล้วมาต่อ part 2นะ บ๊ายบาย